สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยให้พี่แอนดี้หุงข้าวให้นะ หุงไว้ละ ให้เขาเอาเนื้อออกมา แล้วก็มะเขือพวงที่จอยได้เด็ดเอาไว้แล้วอะจ้ะ ให้เขาเอาออกมานู่น เขียนโน้ตเอาไว้นู่น I love you อะเด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำแกงพะแนงจ้ะทุกคน ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ยี่ห้อแม่ศรีอะเพื่อนๆ นะ มันจะมีแม่พลอยและแม่ศรีแล้วก็โลโบ้เนาะ โลโบ้ก็อร่อย เมื่อก่อนไม่มีโลโบ้ จอยก็จะใช้แม่พลอยจ้ะ แม่พลอยแม่ศรีอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวจอยก็จะเอาใส่ในตู้เย็น ยังไม่เปิดไฟนะเพื่อนๆ นะ จอยก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันพืช แล้วก็พริกแกง บางคนเขาก็จะใส่หัวกะทิใช่ไหม จอยไม่ได้ใส่หัวกะทิลงไปจ้ะ จอยทำสไตล์ของจอย จอยแบบว่าเร่งด่วนอะ เออ แบบเร่งด่วน มัวแต่ไปผัดไอ้หัวกะทิให้มันแตกมันทีเนี้ยเนาะ มันจะแบบเป็นการที่แบบใช้เวลานานสำหรับจอยเพื่อนๆ นะ จอยจะทำสไตล์ของจอยนี่แหละจ้ะทุกคน วันนี้ก็จะทำพะแนงเนื้อจ้ะ สามีก็จะกินด้วย แต่เขาไม่กินมะเขือนะ เขาไม่กินมะเขือ พริกแกงนะคะ ถ้าเปิดแล้วให้เอาใส่ในตู้เย็นเอาไว้ เอาไว้เลยจ้ะ ใส่ไว้ เพื่อนบอกว่ามันหอบจัง มันก็เหมือนจอยออกกำลังกายจ้ะ มันก็หอบอย่างนี้แหละทุกคนนะคะ เดินเขย่งกระต่ายขาเดียวเงี้ยนะคะ มันก็ต้องหอบธรรมดา ใครเคยเป็นก็จะรู้ว่าจ้ะ เนี่ย มันก็เดินเขย่งเขย่งเงี้ย กระต่ายขาเดียวอย่างเงี้ย มาเดือนกว่าละ นั่นแหละจ้ะทุกคน ก็มาทำเพราะว่าจอยไปไหนไม่ได้ก็พยายามทำได้วันละคลิปก็ยังดี คลิปสองคลิปแล้วแต่ช่วงเวลาว่าเราจะทำได้ไหมอะนะ ทำได้ก็นั่งทำ เพราะว่าจอยก็ไม่ได้ออกไปไหน เนื้อจ้ะ ไม่รู้ส่วนไหนของเนื้อจ้ะ สามีไปซื้อมานะคะ เขาไปซื้อมา เนื้อนี่จะแพงกว่าหมู เนื้อจะแพงกว่าหมูจ้ะทุกคน นี่ จอยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะพี่ คือแบบทำสไตล์ไทยเราเลยอะ หั่นเล็กๆอะ ถ้าเป็นฝรั่งนะเขาไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กนะทุกคน เขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ มีดเริ่มไม่คมแล้วเนี่ย รู้สึกอะ เออ มีดจอยเริ่มไม่คม <laughs> มีดเริ่มไม่คมจ้ะ เราจะได้ลับมีดอีก เนี่ยจอยก็อยากจะกินไอ้พะแนงไง พะแนงแบบใส่มะเขือพวงเงี้ยทุกคนนะ มะเขือพวง แต่สามีไม่กินมะเขือพวงนะ เขาไม่กินจ้ะ เขาไม่กินมะเขือ เออ ไม่ สามีจอยเขาก็กินอาหารไทยได้เป็นบางอย่างทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่าง แค่เนี้ยมันนั่งห้อยขาอย่างเงี้ยมันหน่วงมันรัด ไอ้เฝือกมันรัดขาเราอะเพื่อนๆ แล้วถ้าเราห้อยขานานๆนะเนาะ เลือดมันก็จะไปกองกันตรงเท้าเราอะแล้วมันมีการแบบแรงรัดอะเพื่อนๆ แรงรัดแรงหน่วงอะ มา ทีนี้ยืนสักหน่อย นั่งมันไม่ค่อยถนัด ยืนขาเดียวอย่างเงี้ยแหละ นะคะ บางท่านคงจะสงสัยทำไมไม่ให้ลูกให้สามีหั่นให้คะเงี้ย บางท่านก็คงจะสงสัยทำไมไม่ให้ลูกให้สามีหั่นให้ เขาหั่นไม่ถูกใจจอยทุกคน เขาไม่เคยทำอ่ะ ทำแล้วไม่ถูกใจจอยหรอก ทำได้เท่าที่เขาทำได้พอ ไอ้อย่างเงี้ย พอจอยพอฝืนตัวเองทำอยู่ สามีเป็นคนชอบทานเนื้อนะ เนื้อแกะเนื้อวัวเงี้ย เนื้อหมูไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็เขาทานเนื้อไก่ เนื้ออกไก่นะคะ กระดูกไก่เขาไม่ทาน พอเราหั่นแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะดูแบบได้เยอะไง <laughs> ทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆนะ มันแพง ถ้าบางท่านอาจจะสงสัย แต่ถ้ารู้ว่ากินกันชอบกินกันเยอะกินกันน่ะ ชอบทานกัน ทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆ หมกเนื้อมันแพงจ้ะ มันแพง มันไม่ได้ถูกๆ เนื้อมันแพง เนื้อแกะเนื้อหมู เนื้อสัตว์ใหญ่จะแพงนะคะ ทุกคน เนื้อไก่จะถูก เนื้อหมูจะถูก เมื่อคืนฝนตกนะคะ ทุกคน เนี่ยเริ่มแล้วจอยก็จะนั่งนะคะทีนี้ <coughs> อย่างเงี้ย ทนดูหน่อย ทุกคน จอยก็ขอบคุณมากๆจ้ะที่ว่า FC หลายๆคนก็พยายามดูจอยเนาะ บางท่านก็ดูจบ บางท่านก็ดูไม่จบไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร เอาที่แบบว่าทุกคนสะดวก เพราะว่าจะใครจะมานั่งดูเราจนจบคลิปเนาะ มันก็แค่ทำกับข้าวหั่นพูดไปอย่างเงี้ยนะ พอทำเสร็จบางทีจอยก็นั่งกินให้ดูอย่างเงี้ย บางคลิปก็ไม่ได้นั่งกินให้ดูเพราะว่าร่างกายจอยมันไม่ไหวนะคะ มันไม่ไหวมันก็เลยแบบว่าฝืนไม่ได้จ้ะพอฝืนไม่ได้ปุ๊บจอยก็แบบว่า ไม่ได้นั่งกินให้ดู ถ่ายแต่ตอนทำอย่างเงี้ย แค่นี้ก็หอบแล้วทุกคนจ้ะ นั่นแหละเมนูโปรดของพี่แอนดี้ก็นี่แหละจ้ะ เนื้อแกะ เนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อแพะเหรอเขาเรียกแพะเหรอทุกคน นั่นแหละสำหรับจอยว่าของโปรดจอยไหมจอยก็ทานได้จ้ะนะบ้าง แต่ว่าก็ระบบการเผาผลาญของจอยไม่ค่อยดีไง เกี่ยวกับว่าถ้าจอยกินพวกสัตว์ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ นี่ เอานั่งต่อทีนี้ ห้อยขา นะคะ นี่ใกล้ละเนื้อเหลือไอ้นี่ <laughs> เหลือไอ้นี่ทีนี้เหลือไอ้นี่ นี่ ใบมะกรูด มะกรูดถ้าเราไม่หั่นฝอยอะเราก็ทำแบบว่าเขาเรียกอะไรนะทุกคน เด็ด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 เงี้ย เออฉีกฉีกใส่ได้ นะคะ นั่นแหละ แล้วก็ทำของตัวเองเนี่ย ทำเพื่อได้กินไปวันๆ วันๆหรอกก็หลายวันอยู่ บางเมนูสามีไม่กินด้วยลูกไม่กินด้วยก็ได้หลายวันอยู่ นะคะนี่ นั่นแหละจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยก็จะเริ่มทำเริ่มผัด พริกแกงละเนี่ยฝอยไม่ฝอยปล่อยมันได้แค่นี้แหละ
ฝอยไม่ฝอยก็ได้แค่นี้ละจ้ะนะทุกคน จอยก็จะทำตามที่เพื่อนๆเห็นในณขณะนี้เลยทุกคนเนาะ ถ้าพูดอะไรแบบว่าติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัยจอยรู้สึกว่าเสมหะมันเยอะเพื่อนๆนะจอยพากย์ทีไรมันก็จะแบบว่า เสมหะมันขึ้นมาเพื่อนๆตันคออย่างเงี้ยมันต้องพากย์เอาจ้ะทุกคนเพราะว่าจอยถ่ายไว้เยอะแล้วที่จอย speed ให้มันแบบว่าให้มันเร็วขึ้นเนาะให้มันรวบรัดนะจ๊ะทุกคน วันนี้จอยก็จะทำสไตล์แบบว่าไม่น้ำขลุกขลิกนะเพื่อนๆนะจอยจะทำแบบว่าให้มันมีน้ำเยอะๆหน่อยเพราะบางทีจอยจะเอามากินกับขนมจีนทุกคนนะแล้วพี่แอนดี้เขาจะได้แบบว่า เอาน้ำซอสของพะแนงอะราดข้าวด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะจอยก็จะมาพูดถึงเรื่องลูกสาวจอยด้วยเนาะวันนี้เนาะในคลิปนี้จอยได้บอกว่าน้องแอนอะเขามีนัดไปดูบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะดูบ้านแบบว่าเช่าบ้านอะ ทีนี้เขาก็ได้รับอีเมลจากเจ้าของบ้าน เพราะว่า เขาต้องไปดูวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามีคนไปดูแล้วนะเขานัดหลายคนทุกคนเขาไม่ได้นัดคนแค่น้องแอนกับแฟนเขานัดหลายคู่เนาะ ไปดูแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาเลยเอาคนที่ไปดูก่อนนะ ตอนนี้น้องแอนก็ต้องรอจ้ะรอแบบหาที่อยู่ ดูที่อื่นนะจ๊ะทุกคนนะ หาบ้านเช่าที่อังกฤษนี่ค่อนข้างจะยากนะทุกคนไม่ได้ง่าย ๆ กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เหมือนจอยนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเขาจะดูว่าพวกน้องแอนกับแฟนเนี่ยเป็นเด็กอยู่ไงทุกคนนะความคิดของเขาอะเพราะว่าเขาคิดว่า จะสามารถหาเงินมาจ่ายค่าเช่าได้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าคนให้เช่าเขาก็ต้องดูนะว่าถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ค่อนข้างจะหายากหน่อยเพื่อนๆเพราะว่าเขากลัวแบบว่า เอาเงินไปเที่ยวไปใช้ไปดื่มไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลัวบ้านของเขาพังด้วยเพื่อนๆพวกวัยรุ่นนี่จะค่อนข้างจะหาบ้านเช่ายาก เพราะว่าวัยรุ่นนี่คือแบบชอบปาร์ตี้สังสรรค์เอาเพื่อนมาบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของบ้านแต่ละบ้านเขาก็เลือกหน่อยเพื่อนๆเขาจะเลือกคนอายุ30ขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าอายุประมาณ20ต้นๆถึง ก็25 26นี่เขาไม่ค่อยจะรับนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะ เพราะว่าจอยก็คือเช่าบ้านเขาอยู่จอยก็จะรู้จ้ะว่า ไปเช่าที่ไหนอะเขาก็ต้องดูการเงินแล้วก็ดูแบบอายุด้วยทุกคน นะจ๊ะน้องแอนก็บอกจอยเพิ่งมาถึงบ้านก็บอกว่า เออฉันได้รับอีเมลเขาบอกว่าเขาเอาคู่แรกที่ว่า ไปดูแล้วอะเขาก็แบบ เสียใจอยู่น้องแอนก็เสียใจอยู่เพราะว่าเขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้บ้านหลังนี้ไงทุกคนนะไม่ได้บ้านหรอกเป็นแฟลตอะจ้ะนะเป็นแฟลตหลักแฟลตที่ว่าจะไปดูเนี่ย นางก็เลยแบบว่า ต้องมองหาอีก จอยก็ถึงบอกนางว่า จะไปมองหาอะไรอยู่ในลีดเนาะก็แถวแถวที่จอยอยู่มันก็มีขึ้นมาเพื่อนๆ แต่คือความที่แบบความเด็กเป็นวัยรุ่นของเขาเขาอยากไปอยู่ในตัวเมือง ไปอยู่ในแหล่งที่แบบว่า ไม่ต้องขับรถอะเพื่อนๆนะคือจะเดินไปผับก็เดินได้ จะเดินไปซื้อของไปจะเดินไปตรงไหนก็คือสะดวกสบายสำหรับอายุ รุ่นเขาอะ แต่มันหายากจอยก็บอกน้องเขาแล้วเนาะว่ามันหายากอย่างนั้นนะเธออย่าไปคาดหวัง ถ้าเธออยากจะหาอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องหา แถวแถวแถวในหมู่บ้านจอยไม่งั้นก็แถวยอร์กไม่งั้นก็แถวแถวบ้านแฟนอะไรอย่างเงี้ยก่อน เธอจะไปวางเป้าหมายไว้ตรงนั้นมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่อะจะผิดหวังกันจ้ะเพราะว่าเนาะเขาก็ต้องดูคนด้วยดูการเงินด้วยดูอายุด้วยดูทุกอย่างนั่นแหละจ้ะทุกคนจอยก็เลยมาพูดไว้ในคลิปนี้เลยเนาะทุกคนเนาะเนี่ยจ้ะหน้าตาแกงพะแนงของจอย
เนี่ยจ้ะช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละทำอาหาร สามีก็กินเขาก็จะตักแต่เนื้อกับน้ำเนี่ยน้ำซอสนี่แหละเพื่อนๆ แต่มะเขือพวงเขาไม่กินอย่างที่จอยบอกในคลิปอะเขาไม่กินจ้ะนะก็เมนูนี้ก็เสร็จละ นั่นแหละจ้ะทุกคน นะกว่าจะทำได้แต่ละคลิปก็อย่างนี้แหละยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย